หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการสร้างท่อตรงนะครับ straight pipe นะครับคือท่อตรงนะครับนะก็คือท่อตรงๆแบบนี้แหละเนี่ยอย่างเงี้ยครับท่อแบบเป็นท่อตรงแล้วสเกลเอากับท่อจริงๆนะครับที่เปลี่ยนขนาดได้เรามี2วิธีนะครับก็เลือกเอาเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นตอนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำข้องอ 90 องศาครับโอ้โหนะอยู่บริเวณนี้นะครับข้องอ 90 องศา บริเวณนี้นะครับก็ในจุดที่หักมุมอย่างนี้แหละครับก็คือจะมีข้องอนะครับอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้นะนี่ ก็ในโปรแกรมนะครับ extension ของเรานะ VBO เนี่ยครับเขาจะเรียกว่า E90 นะครับ E90 ก็กดตรงนี้ครับ Collection Editor นะ ปึ๊บนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า E90 นะครับ E เนี่ยย่อมาจาก elbow นะครับ elbow ก็คือข้อศอกนะครับ E L B O W นะ elbow ตัว E นะครับข้อศอกหรือข้องอนี่แหละคนไทยเรียกข้องอเอาบ้านเราเรียกว่าข้องอ90องศา โอเคนะครับอ่ะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ที่ผู้ชมผ่านไปเมื่อกี้นะครับก็คือนะครับแนะนำตัวเองนะว่าเราคือใครนะครับบ้าน SketchUp ของเราเนี่ยก็เป็นบริษัทนะครับแล้วก็เป็น community ชื่อเพจบ้าน SketchUp ด้วยนะครับที่เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการใช้ SketchUp ในวงการก่อสร้างนะครับถ้าใครไม่รู้จักเรานะครับเราไปดูที่ Facebook นะบ้าน SketchUp นะครับแล้วก็ช่อง YouTube เราด้วยนะมีคนตาม 70,000 คนในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook นะครับมีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนแล้วนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับข้องอนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะแนะนำว่า กันลืมครับเรากดไปที่ VBO นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ โหลด external นะโหลดข้างนอกนะครับแล้วก็ไปเลือกตัว each นะครับทีละตัวผมเรียกว่า each นะทีละตัวครับแล้วก็ open ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ตัวข้องอตรงนี้ผมก็จะลบทิ้งไปแล้วไม่เอานะเพราะว่าสร้างไปแล้วนี่นะครับแล้วก็ ท่อนี้ผมก็ไม่ชอบนะครับมันไม่เหมือนจริงนะเอาออกไปเลยครับนะอ่ะลองเทสดูก่อน ลองต่อท่อมาอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็คลิกรัวครับ คลิกขวา make group มัน make group แล้วครับ เลือกขนาดท่อครับ ผมเอาท่อที่ 90 แล้วกันนะ แล้วออกคำสั่ง play ผมเรียกว่า play นะ apply to selection มันยาวไปเรียก play แล้วกัน เล่นแล้วกัน เล่นนี่ครับ เรียบร้อยเลย ท่อก็จะต่อกันพอดีแบบนี้ ซึ่งถ้าเรากดไปที่ monochrome จะเห็นชัดขึ้นนะ ก็จะเห็นท่อมันวางอยู่ที่มุมฉากตรงนี้ ต่อไปครับเราจะมาใส่ e 90นะครับ ไม่ใช่น้ำมันนะ elbow 90 หรือข้องอ 90 ทำยังไงครับ ก่อนอื่นเลยต้องสร้างข้องอก่อน แต่เราไม่ต้องสร้างครับ Product Connect มีครับ ไปที่ Product Connect ครับ ถ้าใครไม่มี Product Connect ก็สร้างเองนะ ไม่ยากครับ ไปหา library มาเองครับ แล้วก็เราก็ไปที่แบรนด์ต่างๆนะครับ ก็ทนดี ทนดีครับ ไปที่ทนดีนะแบรนด์แล้วก็เลื่อนหาครับเดี๋ยวผมเอา fitting ข้องอมาก่อน คือข้องอเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหน เดี๋ยวเลื่อนหาก่อน <laughs> มันเยอะ มันเยอะ นี่3ทาง นี่ข้องอมาละ นะครับ compression 90 elbow ครับ ก็ขนาดมันก็จะมี 32 คลิกเอามาวางครับ 32 40 50 63 90 75 ก่อน 90 แล้วก็ 110 นะครับ โอเค อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะ 110 คูณ 100 นะ โอเค ไม่เป็นไร เอามาวางครับ เรียบร้อยครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ก็ง่ายเลยครับ เอาละเดี๋ยวผมจะสอน 2 วิธี ในคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการแบบ Scale ก็คือใช้วิธีการเดิมอะหลอกนะวิธีนี้มันเหมาะกับเร็วๆครับ ถูกไหมก็ทำได้ 2 วิธีอะท่อทำได้ 2 วิธี ก็คือ Scale หลอก หรือเอาจริงๆเลย ก็ทำได้ 2 วิธีครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ผมก็จะเริ่มต้นนะครับ ในการทำเนี่ย เราก็ใช้ท่อ นะครับ ที่เล็กที่สุดแล้วกันในการใช้เป็น baseline นะครับ ไอ้ตัวนี้มันท่ออะไรอะเดี๋ยวนะ เอา32แล้วกัน เอา32เป็น baseline ก็คือเป็นตัวอ้างอิงนะครับ ดังนั้นเองผมเอาตัว32เป็นตัวหลักนะ คือไม่ได้บอกว่าตัวเล็กสุดจะเป็นตัวหลักได้นะ ตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่เอาตัวเล็กมันง่ายดีนะครับอ่ะไปเลยครับ ออกคำสั่งครับบริเวณนี้ครับ เรียกว่า collection editor คือถ้าใครดูผมเนี่ย ผมจะสอนละเอียดนะ แล้วก็พยายามสอนให้คิดด้วย จะได้ประยุกต์เป็นนะครับ บริษัท USM จำกัดนะ ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะนี่ต้องบอกไว้ก่อนนะ อันนี้คือดึงมาใช้เฉยพอดีก็อยากจะใส่ว่าใส่ได้ ถ้าใครอยากใส่ก็มาบอกแล้วกันนะ บริษัทไหนครับนะ อ่ะ ก็มาเลยครับ ไปที่คำสั่งครับ เรียกว่า E90 นะ elbow 90 ข้องอ 90 ครับ จากนั้นมาครับเราก็ออกคำสั่งดูดครับ add นะ add ก่อนก็คือเพิ่ม add ก็คือ add คือเพิ่มเข้าไปครับ แล้วก็ดูด pick on the model นะ ดูดตัวนี้ครับ 32 เรียบร้อยครับนะ32 แล้ว จากนั้นไม่ได้ 32 แล้วนะครับ เราก็เลือก C length C length เนี่ยก็คือตัวจุดที่มันจะดึงท่อเนี่ย ให้ห่างออกมาจาก center จุดตัดของข้องอครับ จุดที่ตัดกันนะผมเอา1ก่อนนะ เอา1ก่อน เดี๋ยวค่อยแก้นะครับนะเนี่ยมันจะอธิบายว่า1 1คืออะไร 0.5 ก็คือรัศมี1ต่อ1เนี่ยมันคือ 0.5 เราดูเองนะครับ เดี๋ยว reset น่ะเดี๋ยวเรารู้เองว่าเท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะ ตรงนี้นี่ง่ายมาก ต่อไปไซส์ครับ ไซส์ก็คือ 32 เอาละไอ้ขนาดท่อตรงนี้มันคือ 32 ถูกไหมครับ นั้น base size ของมันเนี่ยเราก็อ้างอิงกับ 32 ครับ มิลลิเมตรครับ แต่คราวนี้ครับ ผมจะให้มันสเกลให้ครอบคลุมทุกขนาดเลย เพราะไอ้ตัวนี้คือ 32 ใช่ไหม base size คือ 32 นั่นเองอ่ะผมก็จะให้มันสเกลครับ กดตัวนี้ครับ select all list ครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะสเกลทุกขนาด เข้าใจไหมครับวิธีนี้นะครับ ผมกด add ครับ แล้วก็ save ถ้าใครเข้าใจนะครับ ตอนนี้ผมจะกดคลิกตรงนี้นะ แล้วออกคำสั่งครับ play เห็นไหมครับว่าข้องอของผมก็จะวิ่งมาอยู่ตรงนี้ แต่แน่นอนครับ มีปัญหาเรื่องอะไรครับ แกนถูกไหมแกนของมันเนี่ยไม่ได้ตรงนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว ใครจะไปรู้ว่าแกนของเราอยู่ตรงไหนถูกไหมมันก็ไม่ตรงถูกไหมไม่ตรงไม่เป็นไรครับ เราปรับเองแบบ manual เลยครับ นี่คือข้อดีของเวอร์ชันนี้นะครับ ไม่ต้องเกร็งและไม่ต้องแบบเครียดด้วยว่าจะเอามุมไหนวะ ปรับเองดื้อๆเลยครับ วิธีการปรับคือให้เรา double click เข้าไปข้างในครับ จนเจอแกนของมันเห็นไหมครับ นี่คือแกนของมันเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้สเก็ตแกนของมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ จุดตัดตรงนี้เนี่ยจุดเนี้ยคือแกนของมันครับ มันจะวางตรงนี้พอดี เอาละไอ้ตัวข้องอเราต่างหากครับ ที่มันอยู่ไม่ถูกที่ครับ เลือกทั้งหมดครับ จากนั้นกด Q rotate ครับ อ่ะ หมุนครับ ก็โปรแกรม SketchUp เนี่ยพื้นฐานคือให้กดคีย์บอร์ดนะ ซ้ายกดคลิกลูกศรทางซ้ายครับ ซ้ายล็อกแกนเขียว ขวาล็อกแกนแดง แล้วบนล็อกแกนน้ำเงิน เข้าใจไหมครับ ในกรณีนี้ผมจะเอาแกนน้ำเงินก่อนนะ คลิก คลิก แล้วก็หมุนอย่างนี้ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะต่ออีกอันหนึ่งครับ ก็คือเอาวางตรงนี้ ซ้ายเขียว เขียวครับ คลิก คลิก แล้วก็หมุนอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ เราก็แค่เล็งให้ center มันตรงกันครับ ก็เสร็จแล้วครับ เข้าใจไหมครับ เนี่ยเราจับตรงนี้มา แล้วก็เล็งให้ center ตรงกัน และตอนนี้ครับ ท่อของเราครับมันก็จะ พอดีเลยครับเห็นไหมแบบนี้ครับง่ายมากๆเลยสังเกตนะครับว่าไอ้ตัวนี้ของเราเนี่ยมันแทงเข้าไปเห็นไหมครับตรงนี้ เป็นซ็อกเก็ตเห็นไหมครับตรงนี้แทงเข้าไปก็ปรับเองครับเนี่ยผมเอา1ก็คืออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับซึ่งถ้าต้องการน้อยลงอีกก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับปรับเองนะครับนะอ่ะผมก็โอเคละเกินดีกว่าขาด <laughs> โอเคตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกครับแล้วก็มาดู ตอนนี้ครับผมก็จะได้ข้องอเรียบร้อยแล้วครับ และตอนนี้ครับถ้าผมปรับเป็นท่อ32ใช่ไหม play เห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็น32ด้วย40ครับ play 75 play นะ75นะครับอ่ะเรามาดูดิว่ามันแม่นไหม BOQ ครับจริงไม่เรียก BOQ นะเรียก BOM นะ Bill of Material ครับ ก็จะบอกว่า90 elbow 32แต่ขนาดมันคือ75ดังนั้นเองเนี่ยชื่อตรงนี้ของเราเนี่ยต้องห้ามตั้งชื่อนะเดี๋ยวจะงงสับสนครับเราก็ตั้งชื่อว่า90 elbow พอถูกไหมครับควรโดยหลักการอ่ะควรจะตั้งชื่อกันนี้พอเพราะมันงงไงก็คือไอเนี้ยบอก90 elbow แต่ไอเนี้ยขนาดคือ75 <laughs> มันย้อนแย้งกันถูกไหมครับดังนั้นเองเนี่ยวิธีนี้ จึงโอเคกับเร็วๆนะครับแล้วก็ ชี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะย้อนแย้งกันเพราะว่าเราเอาท่อเนี่ยมาขยายซึ่งจริงๆแล้วก็เหมาะนะเหมาะกับการทำงานที่เร็วๆครับแล้วเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาทำ fitting หลายตัวนะแล้วก็ใช้ BO ใช้ BOM อ่ะในการถอดเอาแต่ component เนี่ยชื่อมันจะเหมือนกันหมดเลยครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับนะก็ผมสอนทุกวิธีครับให้ทุกคนเห็นภาพ get ตามนะครับเอาละในตอนนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าการใส่ข้องอ90เนี่ยมันง่ายมากๆเลยครับแต่คลิปต่อไปครับผมจะสอนวิธีการใส่ทีละท่อดีกว่าง่ายดีครับ ถูกไหมมันจะทำอะไรให้เราครับมันทำให้เราเห็นท่อเนี่ยขนาดต่างกันด้วยและข้องอก็ต่างกันด้วยแบบนี้นะครับจะเรียกว่ามือโปรนะนั้นแบบนี้ดีกว่าดังนั้นเองคลิปต่อไปครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการนะครับสร้างข้องอให้สมจริงครับ